ญี่ปุ่นตีหนึ่งครึ่ง มีหิมะไหม อ่าสวัสดีครับ เมื่อกี้ครับ เจอไอ้สองปั่นไฟพอดีครับ พอดีเลยครับ มาแก้แค้นหน่อยต่อจาก part ไมเคิลถือเลื่อย เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โห เมื่อกี้ผมนี่นอนแบบสุดทวีปอะ ไหนดูซิสิบหกเมตร มึงวิ่งมาทำไมเนี่ย บ้าบอ โดน
เฮียไมเคิลจุติสามทำได้แค่นี้เหรอฮะ
พี่ชาย พี่ชาย
ฮะมาหน่อยสิเราอะมาหน่อยสิเราอะ
มีการมามาแอบข้างล่าง ไหนไหนวะ นี่ ไอรอนวิว ใช่โอ้ยโดนตัน
อะไรเล่าอะไรเล่าจุติสามทำได้แค่นี้เหรอเออแหมฟันก็ฟันไม่โดน
เฮ้ย เนียนไหมเนี่ย ผมยังปั่นจักรยานสี่ล้ออยู่เลย ผมปั่นเสือหมอบแต่ผมไม่ไม่หมอบมา คืออะไรวะปั่นเสือหมอบแต่ไม่หมอบ ไปก่อนหนึ่งดอก เฮ้ย สิบหกเมตร เออ ใช่ เห็นสิบหกเมตร เดี๋ยวดูนะจะหาเจอไหม นี่ไงเห็นแล้ว ดูดิโคตรไก่ โอ้โหดังเป้ง นี่ครับลูกแก้ว ปึ๊บ เอา เอาดี เอาดี
อะไรเล่าอะไรเล่าจุติสารทำได้แค่นี้เหรอเออแหมฟันก็ฟันไม่โดน
ลูกเล่นเยอะนะมึง
อะไรเล่าอะไรเล่าจุติสารทำได้แค่นี้เหรอเออแหมฟันก็ฟันไม่โดน
แม่ง ไอตัวนั้นมันยืนนิ่งอ่ะ มีโดด มีโดด กูจะเก็บโทเทม โทเคน ไอ้บ้า ยังจะส่องอีก ชอบส่อง เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย เอ๊ะ โอ้โหยรอดเฉย ตอนนี้เลยเพื่อน ไหนมีใครมาแตนบายไหม ดูดิโหเมื่อกี้โคตรไก่ สองคนเลยล่ะ หนึ่งดอก ไง วิ่งไม่ดูตามมาตาเรือ
อะไรเล่าอะไรเล่าจุติสารทำได้แค่นี้เหรอเออแหมฟันก็ฟันไม่โดน
โดน หมอกไปไหนวะ รู้จักแบกิวป่ะรู้จักที่มัน ที่โน้ตอุดมเขาพูดบ่อยๆ ไอ
อะไรเล่าอะไรเล่าจุติสารทำได้แค่นี้เหรอเออแหมฟันก็ฟันไม่โดน
โอ้ยโดน อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะไปสำรวจธรรมชาติ อะไรประมาณนี้
เออลืม report มันต้องบอกว่าอะไรวะ เล่นผิดกติกาเกมเนี่ยเหรอ ใช่ไหม ต้องพิมพ์ปะ